นี่คือวิวแรกที่ ตอนนี้ถึงที่หมู่บ้าน Kayaköy แล้วทุกคน จริงๆอ่ะเราสามารถเดิน trekking มาตั้งแต่เฟเทียมาจนถึง Kayaköy ได้นะ มันเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เขาเดิน trek กัน แต่ด้วยเนื่องจากเวลาตอนนี้คือผ่านมาครึ่งวันแล้ว นิวก็เพิ่งฟื้นจากเมื่อวาน ก็เลยเรียกรถมาลงที่ Kayaköy เลยดีกว่า และที่ Kayaköy ก็มีเส้นทาง trekking เหมือนกันก็คือจะเดินจาก Kayaköy ไปจนถึงหาด Ölüdeniz ที่เมื่อวานนิวไป ก็เดี๋ยวจะไปหาเส้นทางนั้นกัน เพราะว่าตั้งใจจะมาเดิน trek ที่หมู่บ้านนี้แหละ แล้วก็ค่อยกลับที่พักกันสำหรับวันนี้นะคะ เมื่อกี้คือจ่ายค่าเข้าที่ตู้นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ตั๋วมาแล้วค่ะทุกคน ราคาค่าเข้าหมู่บ้านอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ลีราค่ะ ก็เท่าที่หาข้อมูลมานะคะ หมู่บ้าน Kayaköy เนี่ยจะเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างไว้นะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีคนอาศัยอยู่ มันก็จะเป็นซากปรักหักพังแบบเนี้ย แนะนำว่าควรใส่รองเท้าผ้าใบมาเดินนะทุกคน เพราะว่าทางเดินมันเป็นแบบเนี้ย เป็นหินลื่นๆ ถ้าใส่แตะมาน่าจะขาพลิกได้นะจุดนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่นิวน่าจะได้ตั้งกล้องถ่ายรูปตัวเอง เพราะว่ามันน่าจะเป็นจุดที่สูงที่สามารถมองเห็นหมู่บ้านได้แบบเยอะเหมือนกัน You can take a photo first. I can take photo for you.
Yes, thank you.
Just tell me. I'm preparing my tripod.
Thank you so much.
Thank you so much.
You are so friendly.
Thank you so much.
Thank you so much.
จากนั้นเราก็จะมาเจอป้ายที่เขียนว่าไป Ölüdeniz อยู่ตรงนู้นติดอยู่ตรงกำแพง แปลว่าเรามาถูกแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มเดินออกมาไกลจากคายากอยมากแล้วนะ แล้วเราก็เดินมาเจอสัญลักษณ์นี้นะ เป็น color mark บอกว่าทางนี้เป็นทางที่ถูกต้อง ทางนี้จะเป็นลูกศร ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่เหมือนมากกว่าน้อยกว่านะทุกคน ถ้ามันหันอย่างเงี้ย มันแปลว่าให้เราอ่ะมาทางนี้ หัวลูกศรมันหันไปทางไหน แปลว่าไม่ให้เราไปทางนั้นนะ เราต้องไปทางตรงข้าม แต่เนี้ยมันเป็นสามเหลี่ยมตั้งก็เลยงงๆเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะไปทางนี้ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเป็นทางนี้ ถัดมาที่ทางนี้ มันจะเป็น color mark แบบนี้ว่าห้ามไป อันนี้คือสีที่บอกว่าห้ามไปนักท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ เขาเดินมาจากฝั่ง Ölüdeniz เขาบอกว่าเดินมาประมาณสองชั่วโมง แสดงว่าเราต้องเดินไปอีกประมาณสองชั่วโมงกว่าจะถึง Goodbye Have a good trip.
Bye. You too.
<laughs> ไปค่ะ อีกสองชั่วโมง ทางนี้ คือเราต้องสังเกต color mark ที่เขาคอยบอกทางเราอยู่เรื่อยๆด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่หลง แบบประมาณอย่างเงี้ย สีน้ำเงิน สีแดงอะไรอย่างงี้ตลอดทาง ต้องคอยสังเกตไว้ ซึ่งถ้าเราเดินมาสักพักแล้วเราไม่เห็นสีที่บอกทางอ่ะ ให้คิดไว้เลยว่าเรามาผิดทางแล้ว เราต้องเดินย้อนกลับทางนั้นนะเดินมาชั่วโมงหนึ่งเพิ่งได้เห็นจุดชมวิวแรกค่ะ แต่ว่าวิวนี้จะยังไม่ใช่ฝั่งของหาด Ölüdeniz นะคะ ต้องเดินไปอีก เดี๋ยวอาจจะต้องรีบทำเวลาเดินหน่อย เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วลงมาถึงข้างล่างได้อย่างปลอดภัยแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้คือเกือบหลงอยู่บนเขาตั้งนานแหละ ดีที่เจอครอบครัวฝรั่งเขามาพอดี เดินผ่านนิวได้ยินเสียงก็เลยเรียกเขา <laughs> ถามหาว่าทางไปทางไหนต่อ คือหาทางไปไม่เจอ
Say hi.
<laughs> Thank you.
Hello. You're welcome. Bye bye.
Bye. Goodbye.
Bye bye. Bye bye.
Bye. เมื่อกี้เดินใกล้จะถึงหาดแล้วแต่ว่ามีหนุ่มๆแท็กซี่เรียก นึกว่าเราเป็นคนจีนเว้ย มันนี่ห่าวนี่ห่าวใส่ใหญ่เลย ทุกคนคะ ตอนนี้นิวก็อยู่ที่หาด Ölüdeniz อีกรอบแล้วค่ะ หลังจากที่ trekking จากหมู่บ้านคายากอยมานะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมด สาม ชั่วโมงค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าจะพาตัวเองมาอยู่หาดที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลกนี้ได้ เหนื่อยจากการเดินเขามาแล้ว ก็คิดว่าตอนนี้น่าจะมีเวลาว่างลองชิมอาหารตุรกีสักหน่อย ถามเขาว่าอะไรคืออาหารตุรกีบ้าง คือแนะนำเราหน่อย แต่มีข้อแม้ว่านิวไม่สามารถกินเนื้อวัวกับเนื้อแกะได้ เขาก็แนะนำมาเป็นเมนูนี้อ่ะ ก็คือตอนนี้คือหิวมากๆ แต่ว่าเขา recommend เมนูนี้มาก็เลยแบบต้องลองกินหน่อยใช่ไหม มันจะอิ่มไหมเนี่ย กินแต่ผักเนี่ย วันนี้ก็ได้กลับที่พักไวหน่อย เพราะว่าได้ทำตาม plan ที่วางไว้สำหรับที่นี่เรียบร้อยหมดแล้ว ซึ่งพรุ่งนี้นิวจะต้องนั่งรถบัสจากเฟเทียไปอันทาเลียค่ะทุกคนจะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเหมือนกัน แล้วเจอกันสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นการเดินทางครั้งใหม่ไปยังเมืองใหม่ค่ะ